เคยรถล้มค่ะ ข้างขวากระแทก
ปวดข้างไหนมากกว่า
ข้างซ้าย
เป็นมากี่ปีแล้ว
สองสามปีแล้วค่ะ
เท่าที่ดูมีภาวะกระดูกบางด้วยนะ เนี่ยนอกจากข้อเสื่อมแล้วมีกระดูกบางอีก ระยะสามอะนะ เยื่อบุนี่อักเสบบ้าง ยืนนานเจ็บไหมแถวนี้
เจ็บค่ะ
ฮะงอเข่าสิ เนี่ยมันเหมือนเศษกระดูกเล็กๆแตกออกมาแล้วก็ไอ้มีเยื่อบุไปหุ้มเอาไว้อะตรงเนี้ย เนี่ย เล็กๆอะ มีน้ำอักเสบอยู่ในข้อด้วยด้วยนะ แปลกดี หลบอยู่ตรงนี้ ด้านหลัง เนี่ย เนี่ยมันมีภาวะกระดูกบางร่วมด้วย
เปี้ยง
ไม่ค่อยแนะนำให้กินยานะจะใช้ฉีดไอ้เกล็ดเลือดเราเนี่ยเข้าไปบำรุง
จ้ะ
มันจะช่วยลดปวด ลดอักเสบมันก็จะช่วยลดปวดไป และจะช่วยซ่อมแซมผิวข้อบางส่วน แต่ของป้านี่ข้างขวามันเกรดสามข้างซ้ายเป็น สาม สามหย่อนหย่อนแล้วนะ อืมข้างซ้ายดูจะเป็นเยอะกว่าเท่าที่ดูเอ็กซเรย์อะ แต่ข้างขวาแปลกนะเหมือนมีน้ำสะสมอยู่
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ